สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ประเด็นที่จะคุยกันจะเป็นประเด็นของทักษะในการบริหารคน เอ่อ เรื่องราวมีอยู่ว่ามีลูกค้าอยู่บริษัทหนึ่งนะครับ สอบถามมาค่อนข้างจะตรงทีเดียวว่าจริงๆแล้ว เอ่อ ในปีหน้าเนี่ยนะฮะ ในปีถัดไปเขาต้องการจะวางนโยบาย เอ่อ บางส่วน คือบริษัทเขาเนี่ยเป็น เป็นลักษณะของ ไอ ที base เพราะฉะนั้นลักษณะของการทำงานเนี่ยเราสามารถจะให้พนักงานทำงานจากที่บ้านได้นะครับ หรืออาจจะวางลักษณะของ Hybrid Working ก็คือใคร ใครจะเข้าออฟฟิศก็เข้า ใครไม่ใครจะเข้าออฟฟิศอยู่บ้านทำงานก็ได้ แต่ว่าขอให้มีการลงตารางเวลากันล่วงหน้าไว้สักเล็กน้อย พอภาพนี้มันเริ่มเห็นชัดมากขึ้นแล้ว พนักงานเองก็เรียกได้ว่าแฮปปี้มากนะครับ เด็กรุ่นใหม่ๆ Gen Z Gen Y โดยเฉพาะช่วงเวลา สอง ปีที่ผ่านมา มันทำให้เขาเห็นว่าเขาเองสามารถที่จะสร้างผลงานมี productivity ให้นายเห็น โดยที่เขาไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางมาทำงานในออฟฟิศเลย แต่โอเค นายเองก็มีการประชุมพูดคุยกับทีมงาน แล้วก็พนักงานของตัวเองนะครับ ว่าจริงๆแล้วในลักษณะการทำงานที่ต่างคนต่างทำเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดผลดีกับการทำงานในลักษณะของบริษัทคือคำว่าบริษัทหรือ company เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษชัดเจนอยู่แล้วนะครับ company ก็คือมันต้องมีการร่วมมือกันของคนมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป ในการที่จะทำงานบางอย่างให้ไปสู่เป้าหมายที่เราวางเอาไว้ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราเป็นบริษัทเราก็ต้องทำงานร่วมกัน จะจะมีบางวันที่ต่างคนต่างทำงานอยู่บ้านบ้าง อันนั้นถือว่าเป็นสภาพการทำงานที่เรายอมรับกันได้ แต่ก็ต้องมีบางวันเหมือนกันที่เมื่อเรียกตัวเข้ามาทำงานในบริษัทก็ต้องเข้ามาเช่นกัน คำถามของผู้บริหารที่นี่นะครับ กับทาง เอช อาร์ ก็ถามผมว่าแบบเนี้ยลักษณะการทำงานที่เขากำลังวางไว้แบบเนี้ย คนที่เป็น manager ยังคงจำเป็นที่จะต้องมีทักษะในการบริหารจัดการคนเหมือนเดิมไหม หรือต้องรู้ลึกกว่าเดิม หรือว่าน้อยกว่าเดิม ท่านผู้ฟังคิดยังไงครับกับประเด็นนี้ในมุมมองของผมเนี่ยทักษะในการบริหารจัดการคนนะครับ ในกรณีที่เราเป็นหัวหน้า ไม่ว่าจะเรียกชื่อตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องดูแลทีมงาน มีพนักงานอยู่ในการดูแลที่จะต้องผลักดันส่งเสริมจูงใจให้เขาสร้างผลงานให้ได้เนี่ยนั่นแปลว่าเราในฐานะผู้จัดการจะต้องบริหารจัดการทั้งคนแล้วก็งาน ดังนั้นไม่ว่าจะทำงานจากที่ไหนผมมองว่าทักษะในการบริหารคนที่เราเรียก people skill เนี่ยก็ยังคงต้องใช้งานมันอยู่ดี แต่ในกรณีที่เราต้องมีลูกน้องทำงานจากที่บ้านบางส่วน เข้าออฟฟิศบางส่วน นายเองก็ทำงานจากที่บ้านบางส่วน อยู่ออฟฟิศบางส่วนเหมือนกันเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกันทุกวัน ผมมองว่าทักษะในการบริหารคนยิ่งต้องเข้มข้นมากกว่าเดิม เพราะอะไรครับ เพราะเดิมทีเราเข้าออฟฟิศทุกวัน เราเห็นหน้าลูกน้องเราทุกวัน ประชุมกันบ่อยมากนะครับ บางทีนั่งว่างๆอยู่นึกขึ้นมาว่าเออต้องเรียกประชุมก็เรียกทีเดียวตุ้มเดียวมันก็สามารถจะประชุมกันได้แล้วมองเห็นหน้ากันด้วย รู้ว่าใครคิดอะไรแบบไหน บางครั้งภาษากายมันบอกนะฮะ แค่ eye contact นะฮะ สบตาสบสายตากันเนี่ย บางทีเราก็รู้แล้วว่าลูกน้องเราคิดอะไรแบบไหนอยู่ แต่พอบางส่วนต้องไปอยู่บ้านทำงาน อย่างที่บอกครับ สอง ปีที่ผ่านมาถ้าท่านเห็นงานวิจัยงานโพลต่างๆที่มันออกมาเนี่ย เราค่อนข้างจะรับทราบกันดีนะครับว่าพนักงานที่ทำงานกันจากที่บ้านเนี่ยบางส่วนก็มีความเครียดเกิดขึ้นเหมือนกัน คือไม่ใช่ง่ายอะครับ ไม่ได้บอกว่าอยู่บ้านแล้วจะสบาย โดยเฉพาะคนที่ productivity สูงๆนะครับ เวลาเขาทำงานไม่ว่าจะอยู่ในออฟฟิศหรืออยู่บ้าน ไม่ได้ต่างกันเลย คือเขาลงแรง มีความพยายาม มีความมุ่งมั่นสูงมาก เพราะฉะนั้นในแง่ของความเครียด ในแง่ของวิธีการบริหารจัดการเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ดังนั้นทักษะในการบริหารคนของผู้จัดการ มันก็ไม่ต่างกันหรอกครับ เพราะเมื่อไหร่ท่านมีลูกน้องนะ แล้วก็ลูกน้องอยู่บ้านทำงาน ผมกับอย่างที่บอกผมกับมองว่าเราเองจะต้องมีสติในแง่ของการติดตามการพูดคุยมากกว่า ในบางสัปดาห์เราอาจจะไม่เห็นหน้าลูกน้องเราเลยถูกไหมฮะ วันนี้เราเข้าออฟฟิศแต่ลูกน้องเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยนะอีกวันนึงเราอยู่บ้านลูกน้องเรามาออฟฟิศมันเกิดขึ้นได้นะครับ บางทีมันก็เกิดการอย่างเงี้ยไม่เจอกันสักที ดังนั้น คนที่เป็นผู้จัดการก็เลยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทักษะเรื่องพวกนี้ครับ การสร้างแรงจูงใจให้กับทีมงานนะฮะ การสร้างบรรยากาศที่ดีเพื่อให้พนักงานรู้สึกว่าเขามีพลังในการทำงาน ก็ยังคงต้องมีอยู่ การทักษะในการสื่อสารที่ดี สื่อความที่ดี ตัว manager เองก็ยังคงต้องมีอยู่ แล้วทักษะในการสื่อสารผมยิ่งว่าผมมองว่ามันยิ่งเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิม เพราะบางครั้งเราไม่ได้สื่อโดยใช้เรียกว่า face to face นะครับ บางครั้งต้องใช้ตัวหนังสือพิมพ์สื่อกัน พูดคุยกันผ่าน ไลน์ อย่างเงี้ยฮะ face to face ค่อนข้างน้อย หรืออาจจะมีการประชุม เอ่อ teleconference ก็จริง แต่มันก็ไม่ได้เปิดกล้อง บางทีบางคนก็เปิดกล้อง แต่ก็ไม่ได้อยู่หน้าจอ คือมันมีประเด็นเรื่องของการมองกันไม่ออกอะในแง่ของภาษากาย แต่ความเครียดบางอย่าง ความเข้าใจบางอย่าง มันทำให้เกิดการสื่อสารที่อาจจะไม่ตรงกันได้ ดังนั้นทักษะในการสื่อสารของ Line Manager ผมว่านี่แหละคือทักษะที่ยังคงทวีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวถัดไปก็คือเรื่องของ Teamwork นะฮะ การสร้างทีม Team Building ก็ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของคนที่เป็น Manager แม้ว่าลูกน้องเรา จะทำงานคนละที่ อันนี้ยิ่งยิ่งหนักนะฮะ คือถ้าบางครั้งด้วยกายภาพถ้ามานั่งอยู่ร่วมกัน ทำงานด้วยกันในห้องเดียวกัน โต๊ะใกล้ๆกัน บางทีบรรยากาศมันยังเอื้อ ให้เรารู้สึกว่านี่คือทีมเวิร์กทีมเดียวกัน แต่เมื่อไหร่ที่เรานั่งกระจายกันหมดเลย คืออยู่บ้านใครบ้านมันเนี่ย บางครั้งบรรยากาศของทีมมันมันหายไปเหมือนกัน bonding การเชื่อมโยงกัน relation บางอย่างมันมันหายไปในบางจังหวะ ดังนั้นคนที่เป็น manager ก็เลยต้องมีทักษะเรื่อง team building อยู่พอสมควรว่าจะแพ็กกันยังไง จะมีการนัดประชุมกันไหม จะออนไลน์หรือจะออฟไลน์แล้วแต่จะมีการเลี้ยงข้าวกันสังสรรค์กันบ้างเป็นครั้งเป็นคราวบ้างหรือไม่ จะต้องเข้าออฟฟิศเมื่อไหร่อย่างไร สิ่งเหล่านี้ครับ ตัวคนที่เป็น Line Manager ยังคงต้องมีทักษะพวกนี้อยู่ ที่สำคัญคือเมื่อไหร่ที่ท่านมีการทำงานแบบ work from home work from anywhere hybrid working Line Manager คือหัวใจเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมมองมาเนี่ยนะฮะ Line Manager คือหัวใจในการที่จะสร้างทีม สร้างความแข็งแกร่ง สร้างเป้าหมายเดียวกัน ให้พนักงานทุกคนในทีมมองเห็นเป้าหมาย คือไม่งั้นแล้วต่างคนต่างอยู่บ้านเนี่ยทำงานของตัวเองโดยไม่ได้เหลือบไปมองเป้าหมายของทีม หรือเป้าหมายขององค์กรเนี่ยผมว่าแบบนี้อันตราย เพราะต่างคนต่างก็จะทำงานของตัวเอง แล้วก็มองว่างานตัวเองคือถูกที่สุด บางทีต่างคนต่างอยู่บ้านกันไปนานๆทำงานกันไปพอมาเจอหน้ากันนี่มองกันไม่ติดก็มีนะฮะ คือมันเกิดอาการแบบความสัมพันธ์มันห่างเหินน่ะ เมื่อเทียบกับการที่เรานั่งทำงานด้วยกันเจอหน้ากันทุกวันกินข้าวด้วยกันทุกวันเนี่ยบางทีมันมันมองหน้ากันก็เข้าใจละ แต่หลังจากที่ทำงานจากที่บ้านกันมา สอง ปีล็อกดาวน์บ้าง เปิดบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ มันทำให้บางคนแทบจะไม่ได้เจอหน้าเพื่อนร่วมงานเลยก็มี พอมาเจอกันก็ยังมีอาการเคอะเขินกันอยู่นะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ดังนั้นคนที่เป็น Line Manager ก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้องมีทักษะในการบริหารคนอยู่ดีนั่นแหละฮะ จะบอกว่า work from anywhere แล้ว Line Manager ไม่ต้องรู้เรื่องคนเลย ตามงานอย่างเดียวผมว่าก็ไม่ใช่ เพราะยังไงองค์กรหรือ Company เนี่ยคือแหล่งรวมของคนทำงานที่จะช่วยกันพาองค์กรไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ในการทำงานมันก็ต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่หล่อหลอมคนกลุ่มหนึ่งให้มองภาพคล้ายๆกัน ให้มีค่านิยมในการทำงานแบบเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่จะสื่อสารสิ่งเหล่านี้ได้นะฮะหนีไม่พ้น Line Manager นะครับ ดังนั้นถ้าท่านจะมีนโยบาย Hybrid Working ก็แนะนำว่าย้ำแล้วก็สนับสนุนเรื่องของทักษะในการบริหารคนหรือ People Skill ให้มากขึ้นกว่าเดิม ไม่งั้นแล้ว Line Manager ท่านจะมีปัญหาในการบริหารคนตามมา ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ